มาแล้ว ข้างหลังสีส้ม เก่ง คุณบรดลฮะ เก่งอะไรครับ ยังไงเล่า เออ จริง มา เหตุเกิดจากความเหงาฮะ ตอนนี้ เพราะว่ามัวแต่ อยู่แต่ในห้องฮะ ไม่ได้ไปไหนเลย เหงามาก อาจ <laughs> เรามาพูดถึงอันนี้ดีกว่า พูดถึงเรื่องเพลงดีกว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบ หลายๆคนน่าจะอยู่บ้านกันแหละเนาะ อยู่บ้านกัน ก็กักตัว ออน มีทั้ง ตู้เซฟด้วยนะ เฮ้ย <laughs> อยากฟังพี่อั๋นร้องเพลงค่ะ <laughs> มันก็ ตอนที่มีรุมรอบเพลงที่บอก ใช่ <laughs> นั่นน่ะสิ คิดว่า จะได้ดูชาปลายปีไหมคะ อยากให้พี่อ่านลงมิสแกรนด์ปีหน้าครับ <laughs> ฟาโล ใช่ รอคอย เพราะว่าน้องๆทุกคนคือตั้งใจสุดๆเลย แต่เอ้ย spoil ดีป่ะ มันต้อง spoil สิ เพราะว่าจริงๆ คือมี อีกหนึ่งผลงานนะ ก็คือตัว เป็นแบบ มินิซีรีส์ที่ไปถ่ายไว้แล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วอะ หลายๆคนอาจเฮ้ย ทำไมแบบใส่ชุดนักเรียนมัธยมอ่ะต้องรอนะ ต้องรอดูอันเนี้ย บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ ต้องดูต้องดู ม โอ้โหมีหลายหลายอย่างอะจริง ฮัลโหลฮะน้องฟิล์ม อยากให้น้องๆออกมาไลฟ์ในจีบ่อยๆก็น่าจะเป็น ไอตัวแคมเปญใหม่ที่เพิ่งโพสต์ไปใช่ไหม <laughs> ครับพลอย <laughs> จริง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  แต่เพลงอ่ะ อยากจะบอกของบีเวอร์คือเพราะแบบเพราะมากมาก อา spoil นิดนึงของบีเวอร์เพลงช้า แต่เพราะมากนิชาเหงามากจริง อยู่แต่ห้อง เหตุเกิดจากความเหงาฮะอะไรเนี่ย <laughs> ตำนานฮะ <laughs> คุณโนเตอร์ครับ เฮ้ยวันนี้รายการเพิ่งจบไปสำหรับซีซั่นแรก บินว่อนกับบอนวิน เป็นไงฮะ ชอบกันไหมเอ่ย จบไปแล้วหนึ่งรายการ แต่เดี๋ยวกำลังจะมีรายการใหม่เพิ่มมาอีก2รายการใช่ จะมีรายการใหม่เพิ่มอีก2รายการ คุณจะได้เห็นแบบ เด็กๆอีก5คนรวมตัวกัน เขาจะมาทำอะไรคุณรอดูได้เลยบอกว่า สนุกชุลมุนวุ่นวายแน่นอน วินน่ารักมากครับ จริงๆทุกรายการก็อยากให้มีซีซั่น2ทุกอันแหละก็ จริงๆการขับเคลื่อนทุกอย่างมันก็ เราก็แบบดีใจที่แบบพอมีคนดูเยอะเราก็แบบดีใจแล้วถ้าสมมติมีแบบ ลูกค้าเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการอีกหนึ่งขับเคลื่อนพอคนดูเยอะๆก็ดีฮะ <laughs> รายการมวยนะดวนกับพี่ยิน บอบอนาโด สปอยขนาดนี้เด็กๆ5คนใครบ้าง สปอยขนาดนี้เด็กๆอีก5คนใครบ้าง อ่ะอีก5คนที่ยังไม่มีที่ยังไม่ได้แบบ เห็นใน รายการก็คือ อีก5คนนั้นบอกเลย สนุกแน่แน่ WXY จะมีซีซั่น2ไหมคะ อันนี้เดี๋ยวเราขอรอดูแบบ จริงๆทุกๆอย่างก็อย่างที่พูดไปบอกว่าทุกๆรายการก็อยากให้มีซีซั่น2หมดแหละ มันอยู่ที่ หลายๆอย่างอ่ะไม่ใช่ว่าแบบ อยู่เราอยากทำอะไรเงี้ยมัน ถ้าสมมุติเราทำมีคนดูเยอะเอ้ยเราก็ต้องมีแน่นอนแหละยิ่งมีคนดูเยอะเราก็ยิ่ง ว่าเอ้ยแสดงว่า เราต้องทำ ก็ฝากกันเข้าไปดูรายการต่างๆในช่อง Rookie Thailand ด้วยนะฮะแล้วก็เพลงด้วยนะ ทั้งอ้อนไม่เก่งทั้งดีแล้วเธออ้อนไม่เก่งก็จะ2ล้านวิวละ ส่วนดีแล้วเธอน่าจะ400,000แล้วมั้ง ใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิด ดีใจมากพี่อั๋นตอบไลน์หนู รายการมวยคู่ สบายดีฮะสบายดีเมื่อไหร่คนรักจะถ่ายพี่อั๋น เมื่อไหร่คนรักจะถ่ายหรออย่างที่เคยพูดแหละ จริงๆคือเราก็วางแผนไว้ตั้งแต่แบบว่าจะถ่ายปลายเดือนพอคอไม่ก็ต้นเดือนถ้าทุกอย่างมันไม่ติด อะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ติดปัญหาต่างๆ เราก็พร้อมที่จะเปิดกล้องอยู่แล้ว เพราะน้องๆทุกคนตอนนี้ก็คือ ได้เวิร์กช็อปกันไปได้แบบ ประมาณแบบ 70% แล้วอะคิดว่า คิดว่าก็ ดีในระดับหนึ่งแหละใช่ แต่เดี๋ยวจะมีเวิร์กช็อป คู่อีกของ หยินวอแล้วก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของพร้อมด้วยเพราะว่าเราอยากให้รอบนี้เขาทั้งคู่แบบ แต่ inner เขาทั้งคู่ก็คือน่าจะที่สุดอยู่แล้วไหมแบบมี feel แบบ ใช้เอาชีวิตจริงมาใช้ ในซีรีส์ <laughs> อ่ะแล้วคนก็จะบอกว่า ชงเก่ง ล่าสุดภูเก็ตไปสีชมพูแล้วนะไม่ได้ไปภูเก็ตนะครับ ไรฉันรักเธอมากกว่า <laughs> spoil อีกครับพี่อัน ชงนั้นหนึ่ง spoil อะไรอีกดีอ่ะ สวัสดีครับน้องภูดิตเฮ้ย ทุกคน ไปดูซีรีส์ย้อนหลังเลยของภูดิตใน WeTV น้องเล่นดีมาก โมเมนต์กระบี่นะคะ <laughs> เดี๋ยวนะภูดิต <laughs> คุณภู อ่ะ ก็มันไลน์นี้ก็เหตุเกิดจากความเหงาอยู่ๆก็อยากไลน์ขึ้นมา ก็ได้มาอัปเดต บ้างบางคราวใช่7 พฤษภาคมนี้เรื่องใหม่ on เห็นไหม ทุกคนอย่าลืมไปดูนะของภูดิตเรื่องอะไรครับภูดิตบอกชื่อมาหน่อย ช่องทางการ on air ของกลรักรุ่นพี่เหรอฮะ เดี๋ยวบอกแล้วกันจริงๆมันมีแล้วแหละเดี๋ยวเราบอก เดี๋ยวรอให้ ทีม ต่างๆ approve ให้เรียบร้อยแล้วก็ ฟึบไปเลยเพราะว่า มันมีอีกหนึ่งโปสเตอร์ที่จะ ต้องน่ารัก ครับผมได้เลยฮะ ค่ะชอบทะเลรอละลายอยู่คันพี่ค่ะ แล้วสมัครคนถือไฟไหมคะ <laughs> ใช่ใช่รอได้ค่ะรอให้ทุกอย่างมันดีกว่านี้ไม่อยากให้เสี่ยง กลรัก ใช่ฮะ ตอนนี้วนดูของเก่าไป หาถ่ายไหนก็รอครับขอเพลงเสร็จผมหน่อยครับ รอฉากทะเล อ่าใช่ใช่เราเปิดเพลงโคตรพิเศษอยู่ <laughs> จะต้องพูด หรือเปล่า อ๋อ ตอนนี้วนของเก่า ใช่ เดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคน เราก็มาแบบ เหงาๆอะเนาะช่วงกักตัว วันนี้เซเว่นมันเริ่มปิดแล้วใช่ไหม เขาปิดกี่โมงอะ4 ทุ่มหรือ5 ทุ่มนั่นแหละ กักตุนอาหารซะหน่อยละ คุณเมอร์เมดคิดถึงพี่อันจัง ตอนนี้มันเป็นไง ตอนนี้เราก็ อยู่แต่ห้อง เศร้าเลย จ้า เปิดตี 4ปิด5 ทุ่ม จะต้องพูดว่าอะไร อ่ะโอเคเดี๋ยวจะไปแหละ ถือว่าเราได้มาเงาเงาแล้วก็ได้มาเจอทุกคนแล้วมาอัปเดต ช่วงกักตัวนี้ก็น่าจะเห็นน้องๆไลฟ์กันบางส่วน คนไหนเหงาคนนั้นก็จะไลฟ์นั่นแหละ แล้วก็มาอัปเดต เรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะฮะให้ทุกคนฟัง ช่วงกลรักจะมี react ไหม รายการ react ก็น่าสนใจนะ แต่พูดถึงถ้าสมมติหลังแบบ หลังจากซีรีส์จบแล้วไลฟ์แล้วเราไลฟ์พูดคุยกันแบบ เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมา พูดคุยมันก็สนุกดีนะได้มาแบบ แลกเปลี่ยน ต่างๆกัน พี่เจนนี่มาเหรอ พี่เจนนี่ <laughs> พี่เจนนี่คนสวยฮะ ใกล้ ทราบวันออนเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีละกัน มีอะไรอ่ะ เตรียมให้มีแพนด้า คิดถึงเหมือนกันเนาะมันเป็นอะไรที่แบบ พอซีรีส์จบปุ๊บเราก็ไลฟ์พูดคุยกัน แล้วก็แบบนู่นนี่นั่นต่างๆมันก็เป็นอีกหนึ่ง feel ที่แบบ ดูจบปุ๊บเราก็ได้ พูดคุยกับแบบหลังจบเลยมันก็แบบโอเคดีนะเพราะว่าเราได้เห็นซีนนั้นหรือฉากนั้นพอเราก็เริ่มอยากรู้แบบว่าเฮ้ย ทำไมซีนนั้นถึงเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยมันก็ได้พูดคุยกันก็ดีอะ จริง พี่เจนนี่ คิดถึงอ่ะหนูพิมพ์ประมาณ100 ครั้งแล้วมั้งโอ้โหทุกคนใจเย็น เนาะ จริงพูดคุยดีกว่าแบบเหมือนทุกๆครั้ง อ่ะโอเคเดี๋ยวไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในช่วงที่เราแบบ ต่างๆแล้วกันพูดไม่ถูก บ๊ายบายนะฮะเดี๋ยวรอฟังเพลงใหม่น่าจะช่วงปลายเดือนพฤษภามั้งเพลงที่3ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะมิถุนาทุกคนก็รอฟังนะฮะก็ฟังเพลงอ้อนไม่เก่งกับดีแล้วเธอวนไปก่อน บ๊ายบายนะครับ